นี่ครับ คือฝักงวมนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะไปทำฟะส้างวมนะครับ งวม อันนี้ยังเล็กอยู่นะครับ อันใหญ่ๆนู้นเดี๋ยวเราพอเก็บได้บางส่วนนะครับ เก็บให้ได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ฝักนะครับ ดูนะครับให้ฝัก แก่พอสมควรนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับได้แล้วนะครับ เทไปเลยครับ อ่านี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ กำลังพอดีพอดีไม่แก่ไม่อ่อน อ่านี่นะครับเก็บมาได้หนึ่งจานนะครับ จานนี้ผมนับฝักดูแล้วนะครับประมาณสี่สิบห้าฝักนะครับ นี่นะครับงวมที่เราซอยแล้วนะครับ มาซอยให้ละเอียดละเอียดนะครับ พักเอาไว้ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่น้ำใส่เกลือคั้นไว้รอบนึงนะครับเพื่อลดความฝาด ครับ สักนิดนึง ก็ใส่เกลือไปหนึ่งช้อนชานะครับแล้วก็เราก็ คั้นน้ำออกสักรอบนึงนะครับ คั้นเบาๆนะครับไม่ต้อง อันนี้ก็อีกอย่างนะครับเป็นปลากระป๋องนะครับเตรียมไว้สองกระป๋องเล็กนี่เราตั้งไฟนะครับเตรียมเจียวกระเทียมนะครับ กระเทียมนะครับ หายย่าง ก็นี่นะครับเราตั้งน้ำมันนะครับให้ร้อนพอสมควรแล้วก็เจียวกระเทียมลงไปนะครับกระเทียมลงไป โอ้มาถ่ายกระเทียมนี่ใกล้ๆ นี่ กระเทียมร้อนพอสมควรเอาโอเคกดหยุดก่อน กดหรือยังเอานะ นี่นะครับ กระเทียมพอได้กลิ่นนะครับพอเห็นเกรียมๆหอมนิดๆนะครับแล้วก็ปลากระป๋องใส่เลย อืมกระเทียมนะครับ โอเค จะใส่คู่กับกระเจี๊ยบนะครับ บีบี้สักนิดก็ได้นะครับ ให้สุก กดได้ยังโอเคนี่งวมนะครับ เราก็มาพักนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตักปลากระป๋องที่เราเตรียมเอาไว้ ใส่เข้าไปเลย โอเคเรียบร้อย อ่านี่นะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายก็คือคลุกนะครับเสร็จแล้วก็ ทำเป็นอาหารได้เลยนะครับง่ายๆนะครับ แต่รับรองอร่อยมากนะครับ
นี่นะคะคือ คือเขาเรียกอะไรนะคะ
เสร็จแล้วนะส้างวมใส่ปลาป๋อง
อืม
นะครับเอาใส่นะครับเดี๋ยวลองชิมดูนะครับ
อื
อืมอร่อยอย่าให้เคลม
ม